สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ มาต้มปลา จะรีวิวอาหารนะคะ ต้มปลาค่ะ ต้มปลา ต้มปลากด นี่เอาน้ำต้มน้ำตะไคร้ก่อน กับข่า ถ่า พดเดือดๆแล้ว เดือดเดือด เดือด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  ปลากดกำลังคั่ว คั่วใส่ขี้ คั่วใส่ออกนะ นี่ต้มน้ำให้เดือดก่อน อันนี้ค่ะ ปลาคั่วเรียบร้อยแล้ว หั่นเป็นชิ้นเล็กแล้ว เป็นคำละ
เอาน้ำใส่
หั่นเป็นชิ้นแล้วเรียบร้อย อันนี้ปลากดค่ะ ปลากด ต้มใส่หยัง
ต้มใส่มดแดง
ต้มใส่มดแดง โอ้ย สดลงไปบัดนี้ ต้มใส่มดแดง สดลงไปเลย ต้มใส่มดแดง ใส่มดแดงอำลำเลยแล้ว สดบ่ปะบ่วงแล้ว ต้มใส่มดแดง แกงใส่มดแดง
ต้ม
ต้มใส่มดแดง เด้ มดแดงก็พอดีมีไข่อันอ่อนๆนะ ไข่แม่เป้ง บ่มี มีแต่แม่อันนี้ อำลำเลย ต้มใส่ ปลากดต้มใส่มดแดง ต้มใส่มดแดง ต้มปลากดใส่มดแดง กินให้อันยายเฒ่ากินแต่เพิ่นสิแซ่บเนาะ
ปลามื้อนั้น
มื้อที่เฮาก้อยปลามื้อนั้นนะ ต้มก้อยปลามื้อนั้น ลาวว่า ถ้าเฮาว่าแซ่บอันนี้ ยายเฒ่าค่ะว่าส้มพะนะ ลาวว่า
ผู้เฒ่า
ได้กินหน่อยๆนี่ลาวว่ามันส้ม ลาวว่า เบิ่งซุมเพิ่นแล้วพากันอันสูดต้นบ่ปะบ่วงติ คนเฒ่าผัดว่ามันส้มมันเปรี้ยวนี่แล้ว คุมหม้อให้เดือด นั่นน่ะ ไฟลุกขนาดพอดี โอ้ ทั้งฟืนทั้งถ่านเลยพอดี ปรุงรสดี ขาดไม่ได้
เกลือ
เกลือบ่
ชูรส
เกลือ ผงชูรส เดือดละ
ใส่ส้มแล้วเพิ่นสิฮ้ายหัวอีก
ส้ม <laughs> คือมื้อนั้นแหละ ส้มขนาดแล้ววะ เพิ่นหั่งหั่นนะใส่มื้อนั้น
โจ้ไว้ก่อนเนาะ
โจ้ไว้ซะก่อนอันนี้ติ ส้มไปติ ปะสิว่า โอ้โห คือส้มแท้ ปะสิว่าอีกแล้วติ <laughs> คนเฒ่าเฮ้ย เพิ่นบ่กินส้ม เดือดเร็วขนาดเลยพุ้นนะ โอ้ ทันใจน่ะ ทั้งฟืนทั้งถ่านเห็นน่ะ โอ้ย กลิ่นโชยมาแล้วพุ้นดิ กลิ่นโชยมาแล้ว โชยมาแล้วกลิ่น กลิ่นออกมาก่อนแล้วติ นี่เด้ ปิดฝาหม้อ สักแป๊บหนึ่งมันก็เดือด
ก็มักนาว
ฮะ ส้มกับมักนาวอะ กำลังจะเดือดบ่ กำลังจะเดือดละ เดือดละ บอกบอกบอกละ โอ้ เดือดแล้ว ตัวอันปลาจนขาวจนพูนเนาะ มันส้มนะ ตัวปลาจนขาว จากน้ำที่ต้มอันตะไคร้เหลืองๆ เป็นน้ำขาวเลย เอา <laughs> มดแดงลงจนน้ำขาวเลยดิ
เหลือแต่ซิมมัน
เหลือแต่ซิมแม่นบ่ ปรุงเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ซิม ปรุงเรียบร้อย เหลือแต่ซิมกับปลาสุกนะ โพดขนาดเลย โพดบ๊อกบ๊อก เป็นไง เปรี้ยวบ่ แต่เฮาน่ะบ่เปรี้ยว แต่คนเฒ่าน่ะติสิเปรี้ยว
เฮาบ่เปรี้ยวเนาะ
เออ
คนผู้เฒ่า
เออ แต่เฮานี่
ซิมดูหั่นนะ
ฮะ
ซิมดูจ้ะนะ
แบบใด
มาสิเอาให้ซิมนะ
แบบใดติ เอามาซิมเบิ่งดู เป็นจั่งใดติ ร้อนบ่ โอ้ย เหี่ยซ้ำ เบิ่งแต่กล้อง บ่ได้เบิ่งอ่างนี่
เอาส้มใส่อีกบ่ หรือว่าแนวใด
จาง
จาง เอาเกลือใส่เนาะ เพิ่นใส่ปลาแดกบ่ หรือว่าบ่
หืม แต่น้ำมันหันเหี่ยวไปบ่ได้สุดเลย น้ำเหี่ยวนะกิน ก้อนสิจับมันเหี่ยวออกไปเลย เอาประมาณบ่สมปานใดติ
อันนี้ผสมสมอยู่บ่หรือถ้าว่าผสมมาใส่อีก
เอามาอีกจักหน่อยนะคะ
มดแดงอะ
น้ำมัน
เอา
เอาตัวนะเอาตัวนะ
มันสิเค็มเกลือติดอยู่
เอาเกลือที่บนสอนนะเอาใส่สัน
เอาก่อน เทออกก่อน
คันแม่นคือยายน่ะพอ
แต่ห้าวสมอยู่
แต่เฮาน่ะบ่พอ <laughs> ยายน่ะพอ
ตักให้ยายแล้วเราก็ต้มใส่อีกนะ
เออ เออแม่นเพราะว่ามื้อนั้นเราว่าแต่เฮาว่าใส่มื้อนั้นเราว่าส้มกินบ่ได้เราว่าเอาส่ำนี้นะให้ยายค่ะ <laughs>
เอาใส่อีกนะ
อืม
ตักให้ยายก่อน
ตั้งหายาย ตั้งหายายแล้วเราจะเอาใส่อีก ต่างหาก <laughs> แต่เฮามักเปรี้ยวเด้ <laughs> สดดอกเปรี้ยวขนาดซะแล้วว่าปากคนเฒ่าเนาะ บัดนี้ถ้าเฮาเอาเต็มที่เลยติเปรี้ยว
อืม
<laughs> เพราะว่าถ้าเฮาสดมื้อนั้นหั่น ผู้นั้นบอกว่าเปรี้ยวเนาะเฮาสดก็ยังบ่ปานใดเนาะ
อืม
บัดนี้ยายเลยว่าเปรี้ยวได้มื้อนั้นซั่นละว่าข้อยดอกบ่ปาก ปลาแต่ข้อยโดยสดแท้ว่า ลาวว่าเปรี้ยวกินหน่อยหนึ่งแล้วว่ามันเปรี้ยวซั่นละว่า คนเฒ่าเพิ่นบ่มักเปรี้ยวเว้ยเนาะ แล้วก็บ่มักหยาบอีกอันใดหยาบๆนี่โอ้ยบ่ได้กินแล้วติหยาบบ่ได้ ทั้งเปรี้ยวทั้งหยาบนี่หยาบบ่ได้เลยบ่กินแล้วกินแต่น้ำมัน กินตอนบ่ได้แล้วมันหยาบ กินแต่น้ำมันน้ำมันเปรี้ยวบัดนี้ <laughs>
ที่เหลือตอนขาสิหาตอนขาเบิ่ง
ตอนข้าวอะ ตอนข้าอยู่ทางใต้ยัง
หมุนเบิดละมา <laughs> ตักต้นหลาย
<laughs> คาลนหลายติ คนหลายสิหมุนแล้วติคาลนฮะ คาลนหลาย ขลนหลายกัน
ของเฮาบัดนี้ใส่เต็มที่
ของเฮาใส่เต็มที่ <laughs> น้ำใส่หลายๆเลยใส่เต็มที่เอาน้ำใส่อีก เอาน้ำใส่อีก เอาน้ำมาเพิ่มอีกเพราะว่าตักออกไปแล้วนะ วันนี้มื้อนั้นสดหลายหันน้ำเบิดเด้ มื้อนั้น สดหลายจนน้ำเบิดติ มันส้มอยู่แล้วมันส้มคักแหละ เป็นจั่งใด ส้มบ่ฮะ โอเค
ให้มันเดือดให้ไข่
ส้มอยู่แล้ว
มันแตกก่อน
ก็เอาใส่อีกฮะเพราะว่าบางเทื่อก่อนหันนะมันยังบ่ส้มนะ ใส่บัดนี้ก็คือ ถึกใจเปรี้ยวละ จักหน่อยก็ เต็มที่ นัว ครบสูตร
แล้วหาเติมชูรสอีกจังหวะ
ปรุงชูรสอีกติ คนเฒ่าบ่ใส่หลาย ถ้าเติมอีกติ
พอ
เติมทั้งอันทั้งชูรสเติมทั้งอัน
เกลือพอยังเกลือ
ทั้งส้ม เกลือบ่
จางเค็มพอยัง
ตอนนั้นบ่ยังบ่ได้ซีมได้ เอาอีกลงอีกก็ได้ เกลือ <laughs> ทั้งเค็มทั้งส้มติ บ่ต้องเอ็ดน้ำแจ่วเลยติ
โอ้ยสุดยอดบัดนี้
สุดยอดบ่อันดี เติมอัน นั้นคือรสจืดน่ะคือของคนเฒ่า บัดนี้รสของคนหนุ่มบัดนี้คือ ทั้งเข้มข้นติ
เค็ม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 
ทั้งเค็ม
เค็มนัว
<laughs> ทั้งนัว
เค็มส้ม
ทั้งส้ม
พอ
เข้มข้นอยู่แล้วพอแล้วติโอเค
สำเร็จ
จบแล้วครบกระบวนการแล้ว ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ โอ้ฮะเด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 
เกือบว่าได้กิน
เกือบขวมแล้วเด้บาดนี้
เกือบไม่ได้กิน
เกือบไม่ได้กินเกือบหม้อขวมโอ้ยไปจับออกมาเนาะเจ้ากับบ่ฮ้องเนาะ
นึกว่าเจ้าของใส่
เกือบขวมเกือบขวม
นึกว่าเจ้าของใส่ถุงมือสิบ่ฮ้อง
เออ ใส่ถุงมือไปถุงมือพลาสติกว่าแม่นถุงมือผ้าเนาะเกือบขวมเกือบบ่ได้กิน <laughs> ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะทุกคน โชคดีจะเป็นของท่านค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีจ้า